สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม วันนี้อยู่กับชุดแทงน้ำหอสูงนะครับผมโคราช วันนี้ก็ส่งงานลูกค้านะครับผมกับงานแทงน้ำหอสูงนะครับ เป็นนี้ หอถังคู่นะครับผมสามพันลิตรสองใบหลังคาโซลาร์เซลล์ ครับ วันนี้ก็จะเป็นงานโคกหนองนาของลูกค้านะครับผม งานสวยๆนะครับตัวนี้ ตอนนี้ทีมงานก็ เก็บงานเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็จะเดินท่อน้ำเติมน้ำลงสระให้ด้วยนะครับตัวนี้ เติมน้ำลงลงสระให้ นะครับ เดินท่อจากผนังเข้ามา ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับผมงาน แทงน้ำหอสูงงาน โซลาร์เซลล์นะครับ ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ นะครับ งานติดตั้งแทงน้ำงานโซลาร์เซลล์ นะครับ เราจะ ชำนาญอยู่แล้วนะครับผมมืออาชีพ ครับ หอถัง เพื่อนี้ถังสามพันลิตรสองใบชุดปั๊ม submerse สองแรง สี่แผงนะครับผมเป็นนี้สูบน้ำบาดาลน้ำอยู่ประมาณสามถึงห้าคิวนะครับเต็ม อันนี้มีสปอตไลท์สองดวงนะครับลูกค้าติดสปอตไลท์กลางคืนสองดวง ข้างล่างก็จะเป็นห้องเก็บเครื่องมือครับกั้น ชุดตะแกรงตะข่าย นะครับ นี่งานฐานก็ วางเพจวางต่อหม้อนะครับผมขึ้นมา แข็งแรงทนทานเลย นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม งานแทงน้ำหอสูงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผมขอบคุณครับ